ค่ะวันนี้นะคะมาดามก็จริงๆมีกำหนดแบบว่านัดร้านอาหารเนาะแต่มาถึงเร็วกว่าเดี๋ยวจะพาไปวิถีวิถีบุญไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ มาดามคะหยุดหยุดนิดค่ะ ไปไหนคะ
ไปวัดหัวลำโพงใกล้ๆแถวเนี้ยค่ะ ตรงนี้เราอยู่ที่ถนนสุรวงศ์นะคะ บรรยากาศเห็นไหมไป
เอ๊ะไม่บอกหน่อยเหรอคะว่าเที่ยงรับประทานอะไรคะเที่ยงนี้
อ๋อว่าจะทานข้าวมันไก่ที่ร้านเรือนต้น เขาได้ Michelin Star สองปีซ้อนใช่ไหมแล้วเขาก็เพิ่ง relooking โรงแรมใหม่ก็เลยบอกว่าเออตั้งใจมาจะมาตั้งนานละก็เลยได้มาสักทีค่ะ โอเคไหม มีคำถามอะไรอีกไหมคะ
อันนั้นแปลว่าถ้าเรามานี่เราก็มาแวะกินข้าวมันไก่ก่อนจะมันถึงเวลากินข้าวมันไก่เราก็มาไหว้พระก่อนได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ หรือจะดื่มกาแฟแบรนด์ สัญชาติอเมริกันนะคะ ก็ได้ หรืออยากจะเดินเล่นตึกมาดามก็ได้นะคะ มีซุปเปอร์
อ๋อ
มีเทสโก้นะคะ หรือจะข้ามไปมิตรทาวน์เนี่ยก็มีมินิบิ๊กซีนะคะ
และในมือที่ถือนั่นคืออะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
ในมือที่ถือนั่นคืออะไร
น้ำมันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเติมน้ำมันตะเกียง อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ ถึงวัดหัวลำโพงแล้วเนาะจากที่เดินมาตั้งแต่โรงแรม montien นะคะ ได้เห็นเขาโบสถ์เนี่ยจะเป็นเหมือนยกชั้นขึ้นนะคะ เป็นชั้นสองถ้าดูจากหน้าประตูเนี่ยจะเห็นเห็นไหมเดินถ่ายดูไปแล้วเดี๋ยวมาดามจะพาเติมน้ำมันตะเกียงก่อน น้ำมันเนี่ยควรจะซื้อมาส่วนตัวเพราะว่าถ้าเป็นไทยในวัดเนี่ยเขาอาจจะตักวนตักวนนะเนาะแต่ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ มาดามสะดวกแบบนี้ค่ะ เชิญค่ะไป ค่ะ นี่นะคะก็ถึงแล้วเนี่ยจุดเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ที่วัดหัวลำโพงเนาะก็ ที่บอกว่าทำบุญขวดละยี่สิบบาทใช่ไหมคะแต่ว่ามาดาม ที่บอกว่าเราสะดวกแบบนี้ก็เติมลงไปเนาะด้วยใจศรัทธาทำบุญเนี่ยทำอยู่เรื่อยๆนะอย่าให้ทุกข์หนักแล้ว ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรมีบุญเป็นเครื่องประคองชีวิตนะนะ มาดามคิดอย่างนั้นนะ คนอื่นแล้วแต่แล้วแต่สะดวก ขออนุญาตนะคะ โอเคนะคะ มาดามมาถึงโรงแรมมณเฑียรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินผ่านหลังจากที่เดินผ่านไปผ่านมาเนาะ ไปไปไงดีกว่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ เราอยู่ในห้องอาหารเรือนต้นเรียบร้อยแล้ว อาหารเราก็มาแล้วนะคะ เรือนต้นจะสั่งอะไรไปไม่ได้เนาะ นอกจากข้าวมันไก่ Rice Chicken Hainan ภาษาอังกฤษใช้อย่างนั้นเนาะ ข้าวมันไก่มีความเป็นเขาเรียกอะไร มีกลิ่นอายของความเป็นจีนนิดๆเนาะ
ชิมเลยค่ะ
เสิร์ฟกำลังแล้วค่ะกำลังกำลังใจเย็นนะคะ
แหมเวลาเป็น commentator ไม่เห็นช้าอย่างนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะคะ มาดามก็น้องใหม่เนาะ
หัดรีวิว ไม่งั้นเราจะไม่ชื่อว่าหัดรีวิวค่ะ
เออ ช้อนกลางนะคะ แล้วก็ขอไก่สักชิ้น ชิ้นเล็กๆน่ารักแบบมาดามอ่ะนะ
ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวจะอิ่มเหรอคะ
อ๋อเรา test กันก่อน เดี๋ยวกินไปไปกินทีหลังอ่ะ ดูดีนะ ความเป็นผู้ดีก็ต้องมานะคะ อันน้ำจิ้มอะไรดีเนาะเอาเริ่มจากนี้ก่อนละกันเนาะแต่ถ้วยใหญ่น่าจะเป็น signature มากกว่านะคะ เริ่มจากถ้วยใหญ่ดีกว่า
เต้าเจี้ยวปกติป่ะคะ
อืม โอเคเนาะ แมงเยอะนิดนึงนะคะ กวนใจ สาวงามก็ย่อมคู่กับแมลงหรือเปล่าไม่ทราบเนาะ
เป็นค่ะ
Mosquito ค่ะ
โอเค ก็อร่อยแหละ อร่อยแบบพิมพ์นิยมอ่ะเนาะ ไม่งั้น ไม่งั้นจะขายยังไงใช่ไหม
พิมพ์พิมพ์นิยมคือไงคะ รสชาติไก่นุ่ม
อืม
ไก่แข็ง
ข้าวก็ดีหอมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาไม่ใช่แบบเม็ด เม็ดยาวเรียวอ่ะ ในความรู้สึกมาดามเนาะ มันจะเป็นเม็ดแบบเม็ดสั้น
ข้าวเหนียวเหรอคะ
เม็ดสั้น เม็ด ไม่ใช่เม็ดสั้น เม็ดยาวสลับกันไปอ่ะ บางคนจะเป็นเม็ด เม็ดยาวเรียว นึกออกไหม ข้าวมันไก่บางเจ้าอ่ะ เออ
เออเออ
เพราะโดยส่วนตัวชอบกินข้าวมันอยู่แล้วนึกออกปะ ข้าวมันมันก็โอเค แต่ขอน้ำจิ้มที่สองดีกว่า อืม แต่ไก่มีความรู้สึกมันเป็นไก่เย็นอะ นึกออกไหม มันไม่ใช่ไก่ร้อนนะ อืม
ไก่เย็นแล้วมาดามเย็นไหมคะ
มาดามใจเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งไอซ์เบิร์ก ไม่เชื่อลองดู เฮ้ย รู้สึกว่าน้ำจิ้มอันเนี้ยอาจจะเหมาะกับมาดามมากกว่าเนาะเออ
อืม
แต่อันนี้รู้สึกแบบ มันเผ็ดไปนิดน่ะ เออ แต่อันนี้คิดว่าเป็น mix กันเนาะ น่าจะเป็นแบบว่าซีอิ๊วธรรมดา
ใช่หวานเออ
แล้วก็ใส่เหมือนขิงสับอะไรแค่นั้นเอง
เอ
โอเคนะ ผ่าน จริงๆกินไม่เป็นนะขนมผักกาดอ่ะ
จริงๆกินไม่เป็นนะขนมผักกาดอะ
เปล่าเราก็ขนมผักกาดเราแบบไม่เคยทานมาก่อนแต่ว่าเออมันเป็น signature เนาะก็เอานิดนึง ตักเอ่อ อะไรนะคะ อืมถั่วงอกแล้วก็กุ้งกุ้งไม่ทานดีกว่า เขาก็ต้องใส่น้ำจิ้มอันนี้ใช่ไหมคะขนมผักกาดอ่ะอืม
ชิมสดๆก่อนก็ได้ค่ะยังไม่ต้องจิ้มก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าต้องวิ่งเข้าห้องน้ำไม่มีใครช่วยนะคะ
เอาเอา เอาเอาส่วนในเอาส่วนของราดไว้เลยกับไม่ราดเนาะ
นี่เราเพิ่งมาครึ่งวันเองค่ะยัง
ขนมผัก <laughs> เร็ว เลยทำไมช่างกล้องต้องชอบแกล้งมาดามอะเนาะ
No ไม่ได้แกล้งค่ะ
มาดามตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
เต็มกล้องใช่ละ เป็นไง
อืม
เป็นไง
กรอบอร่อย เอาแบบที่มีน้ำจิ้มก่อนนะ นี่จะบอกให้นะเขาเป็นเมนู signature มาเราต้องสั่งนะขนมผักกาดอะรู้สึกมันร้อนดีจังเลยอะ ขอชิมถั่วงอกก็
เพื่อนจะชิม dim sum ไหมคะ
อืมชิมด้วย
ดีค่ะงั้นชิมเลยไหมคะ
อืม
เอาเลยค่ะ
ผักกาดอะมาดามอะว่าผ่านเลยเพราะว่ามาแล้วต้องสั่งแต่ rice chicken Hainan อะไอ chicken อะมันเป็นแบบแนวเย็นอะเออ เมนูต่อไปนะคะฮะเก๋ากุ้งแต่เปาไม่ชิมนะเปาไม่ชิม เดี๋ยวเรามีสามเรามีสี่คนใช่ไหมคะฮะเก๋า คนสุดท้ายไม่ต้องกินค่ะ
เราก็กินแค่สามคนนี่แหละค่ะ
เออเราทานสามคนเนาะเพราะอีกคนนึงไม่รู้มาอนาคตจะมาไม่มาอะไรไม่ทราบฉันชิมละ อืม ใช้ได้นะ อาจจะเป็นเมนูจีนๆที่แบบว่า ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงอ่ะจะไทยเดิมโบราณง่ายๆอ่ะแต่มีแบบความชอบร้อนๆไงข้าวมันไก่ตัวเองแบบไม่ได้ชอบกินไก่มากชอบกินข้าวมันอ่ะนึกออกไหมตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยว่าเออรู้สึกข้าวมันข้าวมันกับน้ำจิ้มโอเคแต่ไก่ยังมีความรู้สึกว่าเออก็แล้วก็แล้วแต่ชอบเนาะเออเพราะเราไม่สามารถจะไปตัดสินใครได้ใครดีมันมันต้องชิมกันเอง dim sum โอเคฮะเก๋ากุ้งดีเลิศแล้วก็อะไรนะ เออขนมผักกาดกุ้งเห็นไหมมาดามความจำสั้นขอโทษทีไม่รู้เป็นอะไร เป็นแบบนี้แหละค่ะไม่ต้องวิเคราะห์เจาะลึกก็อร่อยดีผ่านเหลือหอยทอดใช่ไหมกับราดหน้าจักรพรรดิที่เราจะสั่งหรือเปล่า
สั่งเหรอ
ไม่ได้สั่ง
สั่งก็ได้นะเดี๋ยวก็สั่ง
จะสั่งไหม
จะกินอะไรกินอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตกลงอีกทีค่ะ
โอเคนะเอาเบาๆแค่นี้ก่อนขนมหวานสั่งแน่เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปค่ะ
อ่าจะกินก็สั่ง ค่ะ
ค่ะ
ถ้าลองชิมเมนูที่เย็นเราก็ต้องกินแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันไม่มีทางเลือก ถ้าคุณไม่กินเดี๋ยวดิฉันก็ต้องกินอยู่ดี
ซาลาเปาไส้อะไรนะคะ
ไส้ครีมค่ะ
ไม่เมื่อตะกี้ที่มาดามอ่ะรู้สึกเอะใจเพราะว่าเห็นเพื่อนอ่ะแบกซาลาเปาออกมาแล้วฉันก็ฟังไปด้วยมองไปด้วยว่าทำไส้ครีมเหรอทำไมมันเหมือนถั่วเหลืองบดไงเหมือนคล้ายๆขนมเปี๊ยะที่มาดามเริ่มชอบกินใช่ไหมเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็นครีมเพราะเห็นเขาเรียกครีมกันมาตั้งนานแล้วเราไม่เคยกินเออมีแต่ลูกพี่ลูกน้องหรือคนอื่นกิน
เปิดโลกไหมคะ
เพราะมาดามไม่กินซาลาเปามาตั้งแต่เด็ก
เปิดโลกไหมคะครั้งแรก
เออครั้งแรกจะบอกเลยนะครั้งแรกในชีวิตเลยอะตั้งแต่เกิดมา
ช่วยเม้นเยอะๆนะคะซาลาเปาไส้ครีมเนี่ยค่ะ
เออเออ ใช่
ครึ่งหนึ่ง
เออเลยแบบว่าอ้าวไส้ครีมเป็นอย่างนี้เหรอเข้าใจว่าเป็นครีมแบบเหมือนอารมณ์แบบวิปครีมอ่ะเข้าใจป่ะถ้าถ้าถ้าให้เข้าใจอ่ะเป็นครีมแบบเหมือนมันแบบมันแบบมันมันไหลอ่ะเข้าใจป่ะเออ ไม่นึกว่าเหมือนถั่วเหลืองบดเออ ครั้งแรกในชีวิตจริงๆอ่ะเนี่ย พอเริ่มกินซาลาเปาเป็นเริ่มจากหมูแดงอ่ะซึ่งโตมากแล้วอ่ะครั้งแรกที่ลองอ่ะ เหมือนมีความหอมนิดๆเนาะ อ๋อหอมเนียนอร่อยอ่ะไม่รู้นี่
เปิดโลกเลยไหมคะเปิดโลก
อ๋อไม่รู้ว่ามัน
ถ้ากินร้อนๆจะแบบ
ยิ่งอร่อยใช่ป่ะยิ่งฟิน
อ่านะคะอันนี้เรียนรู้ไว้ว่าเวลาไปกิน dim sum ก็กินได้แล้วซาลาเปาไส้
กินทุกเมนูยกเว้นไส้ครีม
เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะอาหารจีนที่นี่เขาแบบเมนูง่ายๆนะแต่อร่อยที่เรือนต้นค่ะเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาได้ Michelin Star สองปีซ้อนต้องมาลองนะคะ เมนูอีกเมนูหนึ่งมาแล้วนะคะราดหน้าหมูเราไม่สั่งจักรพรรดิเพราะเรารู้สึกว่าอืมทะเลมันเยอะไปอ่ะ เหมือนทานอยู่ที่บ้านนะ มาดามทำก็น่าจะได้แบบประมาณนี้เนาะ <giggles> หรือเปล่าไม่รู้ ฉันก็
มาดามทำเหรอคะ
ฉันก็ต้องอวยตัวเองสิฉันจะบอกเหรอโอ้โหทำคงไม่ได้เรื่อง
เออเดี๋ยวนะทำ
ดูกลิ่นโชยลงมาหมูนุ่มแล้วก็เดี๋ยวนะขอหานะแบบคะน้าพอดีพอดีคำนิดนึง
อ่าในสวนเลยไหมคะ
อันนั้นคือพอดีคำนะ
เออใช่
พอดีคำมาดาม
พอดีคำของดิฉันเอง อันนี้ก็อันนี้อีกก้านหนึ่งขอโทษนะคะ ขอเครื่องปรุงหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ขอใส่พริกนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติจริงๆเขาต้องใส่น้ำส้ม เห็นไหมก็ต้องมีชูโรงนิดนึงคลุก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 
ทุกคนไฮไลท์ใช่ไหม
เสียดายเนาะไม่ได้เส้นทอด เฮ้ยอร่อยรสพอดีอ่ะถึงไม่ใช่เส้นทอดแต่มันเหมือนเหมือนมีกลิ่นแบบผัดกระทะอะไรอย่างเงี้ยมีเสน่ห์ของเขาไม่ใช่แบบเออเส้นขยุยแบบในกะละมังแล้วเอามาใส่ให้เราอะไรเงี้ย
ดังนั้นเป็นเมนูที่แนะนำไหมคะ
แนะนำนะคะหมูก็อร่อยนุ่ม
ดังนั้นถ้ามาก็กินให้ครบเลยตามเมตามตามมาดาม อยากสวยแบบมาดามก็กินตามมาดาม อยากพูดดีอย่างมาดามก็กินตามมาดาม
เพราะว่าเราคอนเซปต์อะไรคะคิดดีพูดดีทำดีความน่ารักมันก็จะฉายโชนออกมานะคะในที่สุดจัดเต็มๆหน่อยเวลาเรามากันหลายคนเนาะ
เห็นไหมของทานเล่นเราต้อง
ไม่ใช่ทานจานใครจานมันไม่มีสังคมไม่ได้เราต้องมีรู้จัก get together กันนะ อาหารเนี่ยเวลาอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
อันนี้ก็คือเหมือนชิมไปบ่นไป
อ๋อเปล่าชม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 เราชม
ชิมไปวิจารณ์ไป
สนับสนุนสถาบันครอบครัวไง <laughs> เออฟองเต้าหู้ดูกรอบนะจากที่มาเห็นไหมที่มาดามตัดอ่ะเออ กุ้งก็ดูเห็นไหมเป็นเนื้อกุ้งนะเออไม่ใช่กุ้งสับกุ้งอะไรเห็นนะคะ
ไม่เห็นนะคะ
อ๋อไม่เห็นเนาะเออบอด
อืม
กุ้งกรอบเด้งแป้งเต้าหู้กรอบถ้าคนชอบแบบกรอบๆเนาะถ้าเกิดใครชอบนุ่มๆไม่ต้องสั่งเพราะว่ามันกรอบไงเออ ฟองเต้าหู้ไส้กุ้งอร่อยดีนะคะ
ฉันควรทำไหมเนี่ยนะ
จะได้รู้ว่าตัวจริงมาดามอะเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยว น่ารักนะคะ เรียบร้อยมีมารยาทสำหรับคนที่พบเจอเป็นครั้งแรก แต่ถ้าให้ฉันสนิทแล้วก็สนิทไงคะ
ค่อยๆกินเดี๋ยวมันลวกปาก
นี่ไงพูดพูดข้ามเวลาอ๋อมันล้นออกมาจากถ้วยแล้วนี่ไง
ใช่ค่ะแล้วเราก็สูบน้ำ เออนี่คือวิธีการกินเสี่ยวหลงเปานะคะพูดให้
สูบดังอีกนิดสูบดังอีกนิดเป็นคนจีน
อ๋อมาดามจริงๆชอบกินเงียบๆอ่ะ
หัดรีวิวอยู่นะคะดังนั้นชิม ในในพอเรากัดแป้งไปแล้วแป้งไงคะ
น้ำหวานนะเออน้ำหวานกับทุกที่ในความรู้สึกอะปกติมันก็จะจืดๆนิดนึงแม้กระทั่งที่เมืองจีนเองอะ อันนี้กินแล้วเดี๋ยวน้ำจิ้มตามแล้ว รู้สึกไม่มี
ระวังนะ
ใส่ได้
ที่เออ
ระวัง
ใส่
เออ
มันร้อนอยู่นะออก
ได้ ใช่
แต่ว่าอยากทั้งคำเลยไหมระวัง
ใช่กินงามๆขึ้นมาเดี๋ยวลวกปากแล้วก็เอาน้ำ
เออ ค่อยๆแบ่ง
ตัดตัด
จิ้ม
นะว่าค่อยๆแบ่งดีกว่าเออ
ละกันตัดละกัน เออแหมทุกคนเป็นห่วงมาดามมากเลยมาดามจนแบบว่าไม่มั่นใจอ่ะ
ใช่เพราะเพราะว่ารู้ว่ามันรู้สึกยังไง
ใช่
เออ
ถูก
คือเราผ่านจุดนั้นมาก่อน
แล้วก็อ่ะถูก แล้วก็เอาน้ำจิ้มเอาพริกขิงเขิงอะไรลองจิ้มใส่วาง
อืม ข้างในไม่ได้ร้อนมากโชคดีไป ไม่มีคนวางยา ไม่ใช่ว่าสูตรแล้วอืมแบบไม่ใช่ค่ะ อันนี้มาดามก็ว่า แต่ดูเพื่อนเป็นห่วงมากเลยอ่ะ เป็นห่วงมาดามมาก
ไม่ถ้าลวกปากไปจะลำบากเพื่อนค่ะ
ใช่ลำบากคนอื่น
เราต้องเราเราไม่ได้นึกถึงมาดาม เรานึกถึงตัวเอง
นึกถึงตัวเอง
ยังไงพอใส่น้ำจิ้มเข้าไปแล้ว
อร่อยอ่ะ แต่ของเขาก็เป็นแนวร้อนๆนะ คือโดยส่วนตัวไม่ได้เป็นคน favorite ไอ้พวกเสี่ยวหลงเปามาก อืม ก็รสมาตรฐานคล้ายๆที่เราไปกินดินไถฟงอะไรพวกเนี้ย แต่น้ำซุปเขาหวานกว่าอีกอ่ะ ดินไถฟงมันจะรสกลางๆเนาะ เออ แล้วก็เหมือนดินไถฟงอ่ะเขาจะไม่ได้มีน้ำจิ้มอันนี้มาใช่ไหมแล้วแต่ว่าเราใส่มีให้แต่ละคนแต่ว่าจะใส่ไม่ใส่เรื่องของเราไง แต่นี้เขามาคู่กันเลย อืม ประมาณนี้แหละค่ะที่แนะนำก็คือฮะเก๋ากุ้งซาลาเปาไส้ครีมแล้วก็ฟองเต้าหู้ใช่ไหมเออข้าวมันไก่ก็มาดามชอบข้าวไม่ได้ชอบไก่อ่ะเออ
เต้าหู้ทอด
<laughs> มาดามเป็นเด็กเออทานคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่าโปรตีนนะคะ
เออ ค่ะ
อืม <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเผื่อไปพบกันที่ร้านใหม่ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะเชา